หลวงปู่ทำงานล้อมตะข่ายอยู่ด้าน หลัง รั้วนี้ ตอนนี้ข้างนอกแดดร้อนมาก เข้ามาเล่นกับน้องเหมียวก่อนสักพักหนึ่ง <laughs> เข้าเล่นกับน้องเหมียวก่อนเข้ามาข้างในแล้ว เล่นกับแมวเหมียวก่อนแมวเหมียวก็เฝ้ารอหลวงปู่อยู่ข้างนอกข้างในหลวงปู่อยู่ข้างนอกแมวก็จะเงยมองมา <laughs> อยากให้หลวงปู่เข้ามาเล่นด้วย นี่หลวงปู่เข้ามาข้างในแล้ว มาข้างในแล้วเล่นกับน้องเหมียวบางเหมียวก็หลับอยู่ก็มีครับ บางเหมียวหลับอยู่ก็มีบางเหมียวอยากจะเล่นกับหลวงปู่ก็มี มาดูทางนี้หน่อย มาดูทางนี้ลูกของแม่ แม่สามสีนวลสามสีนวลนอนข้างนอกแล้วให้ลูก ให้ลูกนอนหลับอยู่ในกรงอยู่ในกล่องสองเหมียว <laughs> สองเหมียวหลับอยู่ในนั้น ซูมดูหน่อยสิซูมดูหน่อยสิโอ้โหหลับสบายใจ หลับสบายใจสองเหมียว <laughs> สะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นลุกดิ๊กลุกดิ๊กมาแล้ว สะดุ้งมือมาเลยโอ้ ใส่แว่นดำอีกแล้วเอ๊ะใครนะใส่แว่นดำเลย ใส่แว่นดำมองไม่เห็นดวงตาเลยลูกใครนอลูกของแม่ ลูกของแม่สามสีนวล ไม่เหมือนแม่สามสีนวลสักนิดหนึ่งเลย ลายคนละอย่างเลยนะฮะ ลายคนละอย่างอ้าวลูกอีกเหมียวแล้วอีกเหมียวลูก <laughs> ลูกมาอีกหนึ่งเหมียวแล้ว ลายไม่เหมือนแม่สีนวลเลยแม่สีนวลสามสี นี่ออกมาเป็นขาวดำหมดเลยเป็นขาวดำหมดแล้ว ไปแม่สามสีนวลไปหาแล้ว <laughs> ใครกวนลูกฉันเลยใครกวนลูกฉันเลยฉันไม่ยอมเข้าไปดูโอ้รักรักลูกรักลูกจัง รักลูกจังเลยรักลูกจังเลย ความรักของแม่นะ ความรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอ <laughs> มองหน้าเลย บอกว่าเขามองหน้าหลวงปู่เลย ไปละไม่กวนละไปละดูคนอื่นบ้างดีกว่าไปดูคนอื่นบ้างเนาะ มาด้านนี้อ่าสาม สามใบเถาเหลือสองใบเถาแล้วไปทำหมันหนึ่ง นี่นอนอยู่ในนี้นะสบายใจดี ไม่มีใครกวนละอยู่ในนี้สองเหมียว มาด้านนี้มาเยี่ยมลูกของแม่ <laughs> แม่สีหมอก แม่สีหมอกลูกอยู่ในนี้โอ้ลูก สีหมอกร้อนแล้วเหรอ ร้อนเหรออุ้ยหอบแห้งๆร้อนเหรออากาศร้อน อากาศร้อนเนาะเดี๋ยวปู่เปิดผ้าม่านดีกว่าเนาะเปิดผ้าม่านไว้ให้เปิดผ้าม่านก็ไม่ได้ลูกก็จะหลับลูกก็จะเล็กอยู่เนาะ อดทนนะลูกเด้อไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก ม่านไม่ได้บังทั้งทั้งสี่ด้านเนาะด้านสองทางนี้ไม่ได้ ทางนี้ไม่ได้บังนะบังแค่ด้านนั้นด้านเดียวไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้มั่งลูกของแม่ดวงดี ลูกแม่ดวงดีสิ โอ้ลูกแม่ดวงดีอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่าเนาะ ลูกแม่ดวงดีอยู่ทางนี้ <laughs> เล่นกันเล่นกัน อุ้ยเด็กน้อยเล่นกันแล้วเด็กน้อยเล่นกัน <laughs> อีกน้อยเล่นกันแล้ว เล่นกันแล้วเริ่มโตแล้วเนาะ เริ่มโตแล้วลูกใครเนาะลูกใครเนาะมันอยู่เป็นลูก มาเป็นลูกแม่ดวงดี <laughs> วิ่งเล่นกันได้แล้ววิ่งเล่นกันแล้ว วิ่งเล่นกันแล้วโอ้ โตวันโตคืนโตขึ้นมา โตขึ้นมาแข็งแรงแข็งแรงลูกนะ แข็งแรงแข็งแรงลูกนะ ฝาก เอฟ ซี ด้วยค่ะฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอฟ ซี หนูกำลังจะโตแล้ว ตอนนี้อาหารหนู หนูจะกินอาหารเปียกแล้วหนูหาเปียกเด็ก หาเปียกเด็ก <laughs> นมแม่ไม่พอ นมแม่ดวงดีไม่พอ หนูกินนมนมนมซอง นมที่เป็นซองซองนมแพะซองซองเนาะ กินขึ้นมา กินทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ โตขึ้นนะเนาะ <laughs> โตขึ้นก็กินอาหารแล้วนะตอนนี้ก็ให้กินอาหารแล้วนะครับ เขาคุ้นเคยแล้วได้ยินเสียงที่ว่าเอานมมาให้กิน ก็จะเดินมาหาแล้ว <laughs> จะเดินมาหาอ้อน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 แอะอ้อนแอะแหละพอเราให้กินนี่ปุ๊บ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 กิน <laughs> กินอย่างเร็วเลยป้อนไม่ทันเลยนะ เลยไม่สามารถถ่ายกล้องได้เนาะก็ก็ ให้เขากินอิ่มๆจะได้ตัวตัวแข็งแรงแข็งแรงเนาะ ครับ มาด้านนี้ มาด้านนี้ใครนอนตรงนี้ ใครนอนตรงนี้กันโอ้นอนในบ้านนี้กันนะ นอนในบ้านนี้กันเนาะ นอนตรงนี้สบายดีสบายดีเดี๋ยวหลวงปู่ แวะมาเยี่ยมแป๊บเดียวแค่นี้ลูกปู่ทำงานต่อเนาะเดี๋ยวล้อมล้อมตะข่าย กันงูตะข่ายผ้ากันงูด้านนอกนู่น ด้านในนี่แดดร้อน นอกก็แดดร้อน ปู่เลยหลบเข้ามาเล่นกับน้องเหมียวก่อนเดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกหน่อยนึงยังไม่เสร็จเลยยังไม่ครบยังไม่ครบ <laughs> ยังไม่ครบเนาะ อ่าตอนเย็นตอนเย็นก็จะไปรับ น้องเหมียวที่ไปทำหมันมาเนาะของหลวงปู่ไม่ได้ไปแล้วให้วิหารสายันไป ครับค่ารักษาก็ จ่ายให้หมอไปแล้วนะ จ่ายหมอไปแล้วค่ารถค่าราก็ จ่ายไปแล้วเนาะ ออกไปครั้งหนึ่งก็ สามพันกว่าสี่พัน <laughs> แต่ละครั้งเนาะ ถ้าไปหลายเหมียวก็ต้องจ่ายมากกว่านี้ แค่นี้ก็ <coughs> อาการ อาการย่ำแย่แหละ <laughs> การคือกระเป๋ากระเป๋าแบน กระเป๋าแฟบ ปัจจัยน้อยเนาะเราอยู่ในวัดบ้านนอกวัดป่า มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่มีเมียวเหมียวที่ เจ็บป่วยหลายเหมียวอยู่นะ ไม่ได้รักษาไม่ไม่มี ปัจจัยในการดูแลรักษาคือน้องเหมียวเนี่ยก็ น้องเหมียวนี่เจ็บมดลูก มดลูกอักเสบ มดลูกอักเสบแม่ แม่ สองสี สองสีนวล สองสีลายนวลสองสีลายนวลนอนอยู่นี่ครับ ก็ไปให้หมอดูหมอบอกว่าก็ต้องรักษาตามอาการนั่นแหละต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อยเนาะครับ เจนวรัตน์ เจนวรัตน์นอนเฝ้าเออมาเป็นเพื่อนกันแล้วลูก มาเป็นเพื่อนกับใครนะ เพื่อนกับ บุญชัย <laughs> บุญชัยอยู่ในนู้น บุญชัยบุญชัยเอามานอนดิ ชัยนอนอยู่ใต้นู้น ชัยนอนหลับอยู่ บุญชัยนอนหลับ นวรัตน์นอนอยู่หน้าข้างในนอนข้างนอกตรงนี้ อุ้ย <laughs> ใครมานอนพิงพิงหลวงปู่ด้วยเนี่ย เหมียวอ้อนหลวงปู่มานอนพิงเท้าหลวงปู่เลย พิงแข้งพิงขาหลวงปู่นะ แล้วบุญชัยอยู่อยู่โน้นครับบุญชัย บุญชัยนอนข้างใน นอนในกรง พักผ่อนในนั้นเนาะลูกเนาะ ครับก็ ขอนำภาพนี้ให้กับท่านได้รับดูและชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อาจจะดูไม่ครบทุกเหมียวแล้ว อยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้หาไม่เจอ <laughs> ตรงนี้อีกเหมียวหนึ่งเอาเหมียวอยู่ในกรงนี้อีกเหมียวหนึ่ง อ่าเหมียวนี้เขา โดนเพื่อนแกล้ง <laughs> เป็นหนุ่มแล้วด้วย เป็นหนุ่มแล้วชื่ออะไรลูก ชื่อเท้าใหญ่ครับเท้าใหญ่ เท้าใหญ่ก็จะเอาไปทำมันเหมือนกันเนาะ ทีนี้เขาอยู่ข้างนอกโดนเพื่อนเพื่อนนักเลงแกล้ง ไล่กวนกันกัดกัน จะมี หนุ่มๆทั้งหลาย แก๊งหนุ่มทั้งหลายนะแก๊งอันธพาล นักเลงทั้งหลาย ไล่กัดกันกวนกัน เขา ไม่ยอมอยู่ในในนี้ก็เลยพาเข้ามาเอาไว้ในสถานที่แห่งนี้เพื่อป้องกันเพื่อนมาแกล้ง เดี๋ยวถึงเวลานั้นก็ก็ไปกลับไปทำหมันนะ ทีนี้พักไว้ในนี้ก่อน พักไว้ในนี้ก็เขาไม่ ไม่เป็นไรแล้วเขาอยู่ได้เขาบอกว่าอยู่นี้สบายใจดีเพื่อนเข้ามาแกล้งไม่ได้ ดีกว่าอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกก็หาที่อยู่ลำบากเหมือนกันนะ ข้างนอกก็มีคนแกล้งเหมือนกัน นี่ใครนอนตรงนี้เนี่ย นอนท่าไหนเนี่ยลูกโอ้นอนท่าไหนแบอะไร ปิดหน้าไว้ด้วยอืม ครับน้องเนี่ยเมียก็มี น้องเอ่อเจียนตลาก็ไม่ค่อยสบายนะไอชิบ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 อยู่ อืม ไอชิบชิบอยู่เพื่อนเดียวกับเพื่อนเดียวกับนวรัตน์ นวรัตน์นอนตรงนี้ มาทางนี้อีกสองเหมียวสามเหมียวสี่เหมียว <laughs> สี่เหมียวนอนตรงนี้นะ เอ่อ ยังไงดี ก็ อาหารเม็ด มีอยู่นะแต่อาหารเปียกหมดแล้วมีแล้ว ก็ หมด ทุกกล่องหมดทุกกล่อง อันนี้ไม่ใช่อาหารนี้นม กล่องนี้เป็นกล่องนม นมแพะ อาหารนมแพะ อันนี้ก็นมอันนี้ก็นมแพะ นมแพะนะนมแพะแล้ว นมมีอยู่ แต่อาหารไม่มีแล้ว อาหารมีแล้วเดี๋ยวปู่ทำวันนี้แป๊บนึงแล้วก็ไปหุงข้าว ไปนึ่งปลานึ่งไก่อีกเนาะ เพราะอาหารเปียกไม่มีแล้ว เดี๋ยวไม่มีอะไรกินแล้วเมียเอ้ย มีแต่อาหารเม็ดอาหารเม็ดเป็นแล้วอาหารเม็ดเด็กโตอีกแล้ว เนี่ยอาหารเม็ดเด็กโต แต่ของเราก็มีเด็กทั้งเด็กโตทั้งเด็กเล็กแล้วนะ นี่ก็เด็กโต อันนี้เป็นเด็กป่วยอันนี้เด็กโตเด็กเล็กก็เด็กโต ตอนนี้เหมียวกินทั้งเด็ก เด็กเล็กเด็กโตกินด้วยกันอันนี้ของลูกเหมียวจูเนียร์จูเนียร์ ของลูกเหมียว ลูกเหมียวมีอยู่อาหารเม็ด อาหารเม็ดมี สอง สองถุง ถุงละสองจุดเจ็ดกิโล สองถุงเนาะ เมียเอ้ยอาหารหมดแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ หลวงปู่ซื้อข้าวซื้อน้ำ <laughs> ซื้อกับข้าวมานึ่งให้กินทุกวันทุกวัน แต่ก็ ถ้าวันไหน ฉุกเฉิน ไม่มีก็ กินอาหารเม็ดไปก่อนนะ ครับก็เดี๋ยวปู่ทำงานก่อนเนาะขอ นำภาพนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้รับชม รับทราบเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่ที่ได้ถ่ายทำให้ ทุกท่านได้รับชมรับทราบ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยพรทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ น้องมีบุญน้องมีบุญ น้องมีบุญไม่ไม่ ไปเล่นกับใครไม่เป็นไรเนาะอยู่คนเดียวคนเดียวสบายใจ กินผักบุ้งกินอาหารที่นี่มา อ่า <coughs> ครับก็ มีมีพร้อมมาแล้วเนาะที่นี่มี ที่นอนมีอาหารมีน้ำมี ผักกินเรียบร้อยเนาะไม่เป็นต้องกลัวนะครับครบหมดทุกอย่าง ก็ขอโมทนาสาธุสำหรับที่นี่หลวงปู่ขอไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวปู่ทำงานก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันค่ำนี้ กลัวกลางคืนจะลำบากอีก วันนี้คงวันนี้คงจะได้ สัก สองสาม <laughs> สองสามม้วนก่อนนะเพราะต้อง ร้อยร้อยเชือกร้อยลวดลำบากเหมือนกัน ครับก็ขอโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลังเจ้า